ดาบไปเจอสองคนนี้ได้ไงครับ
อ้าว ก็เขาสองคนเนี่ยมาแจ้งว่าพ่อหายนี่ดูจากลักษณะแล้วเอ๊ะมันคับคล้ายคับคาน่าจะเป็นลุงคนนี้ก็เลยพามาเนี่ยแหละ
อ้าวลุง ลุงไม่ได้ความจำเสื่อมหรอกเหรอครับ
เปล่าหรอก คือพี่ อยากอยู่กับพวกเราอะเพื่อชีวิตจะได้มีสีสันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นี่ลุงไปหนีออกจากบ้านทำไมเนี่ย
พี่
พี่ก็พี่ค่ะ
เออพี่คือคือพี่อะเมื่อวานนี้พี่เพิ่งรู้ว่าพี่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย พี่ก็เลยไม่อยากให้ลูกๆเนี่ยรับต้องลำบากว่าพี่ พี่ก็เลยตัดสินใจ คิดฆ่าตัวตายขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา พอดีเจอรถสวยๆของน้อง ก็เลยขับชนเลย ดูสิโชคดีดันไม่ตาย
อ๋อ
ดันไปฟื้นที่โรงพยาบาลอีก
โอ้นี่นี่เออลุงครับเออพี่แล้วทำแบบนี้ไม่ไม่คิดว่าลูกจะเป็นห่วงหนักขึ้นเหรอ
พ่ออย่าทำแบบนี้อีกนะ เรามีความสุขนะคะที่ได้ดูแลพ่อ
เห็นไหมคะและที่สำคัญหมอก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดคุณ พี่เนี่ยดูแลตัวเองดีๆเนี่ยสามารถอยู่ได้อีกตั้งสองปีเลยนะคะ
อื
โอ้
ม
ย พี่เลิกคิดแล้วล่ะว่าพี่จะอยู่ได้อีกแค่ไหน ต่อให้มีเวลาอีกแค่ไหนนะ ถ้าไม่ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขมันก็ไม่มีประโยชน์ ต้องขอบใจน้องๆมากเลยนะที่ทำให้พี่มีความกระชุ่มกระชวยขึ้นมาในวันนี้
ครับ
นะ และต่อไปเนี่ย พี่จะทำทุกวันของพี่ให้เป็นวันศุกร์
โอ้ ดีครับดี
วันศุกร์ แล้ววันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์นี่ไม่มีเหรอคะ
เขาหมายถึงความสุขไม่ใช่วันศุกร์ไม่ใช่ Friday you know yeah
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษแข็งแรงมาก you know
yeah
นี่คุณลุงครับเอ้ยคุณพี่ยังไงผมว่าปัญหาเนี่ยมันมีไว้แก้ไม่ใช่มีไว้หนีรักกันไว้ดูแลกันไว้ดีกว่าตัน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 
คนเดียวด้วย
สวัสดีครับคุณฟ้า ทางนี้ครับทางนี้ครับ
เออ มาก็ดีแล้วค่ะฟ้ามีเรื่องจะคุยด้วยนะคะ
โอ้คุณฟ้า เราจะคุยอย่าคุยนานนะครับคือคนมันเยอะนะฮะ แล้วคุณฟ้าอาจจะเสียหายได้นะครับ ผมว่าเราขึ้นไปคุยข้างบนดีไหมเงียบดี
นี่อย่าทำเป็นเล่นได้ไหมคะ ฟ้าพูดจริงจังนะคะ
ได้ครับคุณฟ้าบอกมาเลยครับ ไอ้เท่งคนนี้จะทำให้คุณฟ้าทุกอย่างเลยครับ
คือเรื่องของคุณโหน่งนะคะ
หยุดเลยคุณฟ้า ถ้าจะคุยเรื่องโหน่งหยุดเลยครับผมไม่อยากได้ยินชื่อมันด้วยซ้ำไอ้น้องนอกไส้
คือวันนั้นเนี่ย ฟ้ากลับมาค่ะแล้วมีคนจะมาปะแป้งฟ้าคุณโหน่งเขาก็เลยมาช่วย แล้วเขาแถมบอกกับคนพวกนั้นด้วยนะคะว่าคุณแท่งอ่ะส่งเขามาดูแลฟ้า ฟ้าก็เลยซื้อของเป็นการขอบคุณนะคะ คือจริงๆเราไม่มีอะไรเลยจริงๆนะคะ
อ้าว แล้ว โอ้ไอ้น้องรักเอ้ย พี่เข้าใจผิด คิดว่ามันจะมาแย่งคุณฟ้า มัน มันผมผมกลับไปหาโหน่งก่อนแล้วครับ
เขาอยู่นี่แล้วนี่คะ
โหน่ง
เท่ง เท่ง
โหน่ง พี่รู้แล้วว่าเป็นคนดีโหน่ง
เข้าใจถูกแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้ว
โอ้ย เข้าใจแล้วใช่ไหมเนี่ย
เข้าใจพี่ขอโทษ กลับ
เออ
กลับมาอยู่กับพี่เหมือนเดิมโหน่งนะ
โอ้เท่งยังไงผมก็ไม่กลับไปอยู่กับพี่หรอก
ทำไมอ่ะ
แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วผมไม่กลับไปอยู่กับพี่แล้ว
เฮ้ย เราก็กลับมาอยู่ด้วยกันดิ
ยังไงผมก็ไม่กลับหรอกพี่เท่งตราบใดที่พี่เท่งยังเห็นผู้หญิงดีกับผมอ่ะ
เฮ้ย
ผมไม่กลับแน่
กับคุณฟ้านี่ นี่เอ็งเอาความสถุนไปเทียบกับคนที่มีสกุลไหนหนู กับคุณฟ้าเอ็งเทียบไม่ได้
ต่างคนต่างอยู่กันสักพักลองแยกกันอยู่เผื่ออะไรดีขึ้นรักเหมือนเดิม
ในที่สุดเท่งกับโหน่งก็เข้าใจกันได้แล้วแต่โหน่งไม่ยอมกลับไปอยู่กับเท่งนะสิครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงต้องติดตามกันต่อแต่ช่วงหน้ามาดูน้องมิ้วโดนทำโทษกันดีกว่านะครับ
น้องมิวหรือยายเพิงครับเนี่ย
ดูดูว่าอันตรายมีเปล่า
มีอะไรไหม
มีอะไรไหมปลอดภัย ตรงนี้
มากันแล้วระเบิดเถิดเทิงรุ่นสามนะครับแม่ต้องบอกว่าช่วงนี้เมษานี่ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับอีกไม่กี่วันเองอยากแนะนำน้องๆที่เล่นน้ำบางทีใช้น้ำแข็ง
อ่าดีค่ะดีค่ะ
บอกบอกบอกเลย
มากเลย
แล้วก็
บางคนเล่นผิดไง
เล่นยังไง
เอาน้ำแข็งไปใส่ แล้วก็เขวี้ยงกระจกรถบ้างเขวี้ยงใส่
น้ำแข็งใส่แล้วใส่ก้อนที่ไหมเรื่องเพิ่มมันละลายไงพอละลายแค่นี้คนไม่ก็รู้สึกหรอกนี่ก็ตักมาด้วยติดน้ำแข็งมาด้วยไง
แข็ง
แล้วก็สาดไปโดน
เข้าหัว
พี่หม่ำนะบทเรียนเขา
พี่หม่ำโดนเคยโดน
น้ำแข็งเข้านี่ดิ ดั้งหายไปเลย อ๋อดั้งหายยุบ ดั้งยุบปั๊บมาโผล่นี่เลยไหมล่ะ
ไอ้ที่สำคัญน้ำเหม็นๆเนี่ยอย่า
อ้าวช่วงนี้เป็นช่วงแบ่งทีมระเบิดนะครับปกติเราก็จะมีแผ่นป้ายให้เลือกกันแปดแผ่นป้ายนะครับก็แบ่งสีกันมีสีส้มสีน้ำเงินนะฮะเปิดเจอสีเดียวกันก็อยู่ทีมเดียวกันนะครับอ้าวแปดแผ่นป้ายมีดังต่อไปนี้ครับแผ่นป้ายกันนะครับปกติเราก็จะเลือกจากแปดแผ่นป้ายนี้นะครับเพื่อแบ่งสีกันว่าใครอยู่สีอะไรนะครับก็จะมีพาราแคปนะครับมีออเดิร์ฟ มียาหม่องตราถ้วยทอง มีชุดกรองทิวลิปนะครับ อันนี้เบอร์กามอต คาเมล่านะครับแล้วก็มีโซดาสิงห์แล้วก็มีไฮคูนะครับ ทีนี้มาดูบทลงโทษกันวันนี้น้องมิวโอ้โห นี่เห็นอยู่นี่แล้ว
อะไรครับเนี่ย
น่ากลัวน่ากลัว
หน้าร้อนหน้าร้อนต้องลงโทษ
สาวน้อยตกน้ำนี่คือจุดที่ปลาเริ่มต้นตรงนี้นะครับ
ปลากี่ลูก
ปลาได้คนละสองลูกพอโดนเสร็จแล้วปั๊บก็เข้าโดมระเบิดเลยไปโดนแป้ง
โอ้สงสาร
อ่าวันนี้คือบทลงโทษของเรานะครับ
สงสารน้อง
แต่วันนี้มีตัวอย่างให้ดูก่อน ตลอดสามเดือนที่ผ่านมาที่เรามีการสะสมฝาไว้ในเมสแปลดนั้นน้องมิวของเราสะสมได้น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นก็จะต้องโดนทำโทษก่อนเข้าโดมระเบิดและการทำโทษของเราวันนี้ก็คือสาวน้อยตกน้ำนั่นเองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ขอดูหน้าจริงไปก่อน
เออใจจริง
เฮ้ยจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
ใจจริงก็อยากให้ถอดแล้วแหละ
แต่อย่าให้ถอด
รู้ตัวไหมว่าวันนี้จะตกน้ำเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เหรอ
ครับ
อ้าวประจำที่เลยครับให้น้องมิวเริ่มก่อนเลยเพราะเดี๋ยวน้องมิวจะไม่มีโอกาสได้ปลาแล้ว
โอ้โห
อ่า พร้อมนะครับ อ้าว พอขึ้นไปแล้วมันเสียวนะ
เอออามีไป
อ้าว น้องมิวครับลูกแรก โอ้ สงสารสงสาร ลูกที่สอง
สะใจสะใจ
โอ้ยอ้าวต่อไปใคร เดียวเดียว โอ้โหอีกลูกครับ
เออไม่
ตั้งใจมากบอกสงสารนะแต่
ไม่ยากครับเนี่ย
ไม่ง่าย
ตั้งใจมาก
โอ้ ต่อไปอาจารย์เด๋อครับ
ยากนะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ยาก
อะไร
ง้าง
โอ้เหลือเจ๋งอ่ะ
โอเคเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดปลาโดนก็จะล่วงไปแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นน้องมิวน้องมิวจะต้องขึ้นมานั่งใหม่
สายตายาวสายตายาว
อ๋อ
แต่นี่เป็นตัวอย่างก็เอาแค่นี้ช่วงหน้ามาลุ้นกันกับน้องมิวนะครับว่าจะเปียกน้ำแค่ไหนครับสักครู่เดียวครับ